ทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ในขณะที่เรายังคงติดอยู่ในวังวนแบบเดิมๆ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินชื่อของบุคคลระดับโลกอย่าง Elon Musk Bill Gates Steve Jobs หรือว่า Warren Buffett นะคะ แล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรที่แตกต่างจากเราหรือเปล่า อะไรคือความลับหรือกฎเหล็กที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถไปถึงจุดนั้นได้ คลิปนี้ค่ะ เดียจะมาเปิดเผยความลับเหล่านี้ให้คุณได้ฟัง เพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เดียจะพูดต่อไปนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เคล็ดลับผิวเผิน แต่เป็นการเปลี่ยน mindset หรือชุดความคิดที่คุณมีอยู่ และนำพฤติกรรมบางอย่างที่คนสำเร็จเขาทำค่ะ มาปรับใช้เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายใหญ่ที่คุณวาดฝันไว้ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ สามารถเริ่มได้จากตัวคุณทุกๆคน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมี mindset แบบไหน คุณก็สามารถเปลี่ยนมันได้เสมอค่ะ สำหรับ mindset ของคนสำเร็จค่ะ ที่เดียจะพูดถึงในคลิปนี้นะคะ เดียจะเอามาทั้งหมด 3 mindset ด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ mindset แรกกันเลยนะคะ ก็คือ mindset ของการกล้าสร้างเส้นทางของตัวเองและก้าวออกจาก comfort zone ค่ะ เคยไหมคะที่คุณเนี่ยรู้สึกว่ากำลังใช้ชีวิตตามที่คนอื่นบอก หรือตามที่สังคมคาดหวัง คนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างจริงจังเนี่ย พวกเขาจะมีเส้นทางชีวิตของตัวเองค่ะ แม้จะต้องเดินคนเดียวค่ะ พวกเขาก็ยอม นี่ไม่ใช่แค่การมีความฝันค่ะ แต่คือการเข้าใจว่าเราจะใช้ชีวิตไปในทิศทางไหน โดยไม่ต้องรอให้คนอื่นมาคอยบอกเราค่ะ หรือมาคอย confirm พวกเขาเหล่านั้นค่ะ ไม่วิ่งตามเสียงปรบมือของคนอื่น แต่เดินตามเสียงในใจที่บอกว่า นี่แหละทางที่ฉันจะเลือกเดิน แน่นอนค่ะว่าการที่เราเนี่ยจะมีเส้นทางของตัวเองได้เนี่ย มันต้องใช้ความกล้าอย่างมากเลยค่ะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยมีส่วนที่เรียกว่าอะมิดาลาค่ะ ที่คอยควบคุมความกลัวอยู่ เจ้าอะมิดาลานี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวขัดขวางไม่ให้หลายคนเนี่ยกล้าออกจากเส้นทางที่คนส่วนใหญ่เลือกเดิน เพราะว่ากลัวที่จะล้มเหลว กลัวถูกมองว่าแปลก หรือว่ากลัวไม่มีคนที่จะสนับสนุนเขา ทำให้คนส่วนใหญ่ค่ะ เลือกเดินในทางที่ปลอดภัย แต่อยากจะบอกค่ะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่ได้ไร้ซึ่งความกลัวนะคะ พวกเขาค่ะรู้ว่าถึงกลัวค่ะ เขาก็จะเดินต่อให้ได้ เพราะสมองอีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่า prefrontal cortex ค่ะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในระยะยาวเนี่ย ความมีเหตุผล แล้วก็เรื่องของแรงจูงใจเนี่ย ช่วยให้พวกเขากล้าตัดสินใจเพื่ออนาคตค่ะ มากกว่าที่จะอยู่กับความกลัว แล้วก็คิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับพวกเขาค่ะ ดังนั้นค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยนะคะ ก็คือการหาผลลัพธ์ค่ะ หรือว่าเป้าหมายของคุณให้เจอค่ะ ให้คุณนะคะ ระบุออกมาให้มันแบบชัดเจนที่สุดเลย โดยเขียนออกมานะคะ ถ้าให้เห็นเป็นภาพได้ยิ่งดี อย่างเช่นพวกรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสค่ะ และอย่าลืมนะคะ ที่จะขยาย comfort zone ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ มีคำกล่าวของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ค่ะ เขาเคยบอกไว้ว่า คนบ้าเท่านั้นแหละที่จะทำสิ่งเดิมๆ แล้วคาดหวังผลลัพธ์สิ่งใหม่ๆ อีกคุณสมบัติหนึ่งค่ะ ที่เดียอยากจะพูดถึงเลยของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือเขาเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ การพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการหาเงินเองได้ค่ะ ไม่ต้องแบมือขอเงิน ไม่ต้องรอให้ใครมาเลี้ยงดู นี่คือหนึ่งในนิยามของความเท่ที่สุดในชีวิตจริงค่ะ ของใครหลายๆคนเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเท่านั้นค่ะ แต่คือการที่คุณยืนได้ด้วยขาของคุณเอง เป็นอิสระจากความกลัว การพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องยอมให้คนอื่นค่ะ มากำหนดชีวิตของคุณอีกต่อไป เริ่มจากการเรียนรู้เรื่องของการจัดการการเงินค่ะ การหาทางรอดในวันที่แบบไม่มีใครเนี่ยช่วยเราเลย หรือการคิดให้เยอะก่อนที่เราจะใช้เงิน ยิ่งถ้าคุณนะคะ เรียนรู้ทักษะที่สร้างเงินได้ค่ะ ก็จะทำให้คุณยิ่งเข้าใกล้การพึ่งพาตัวเองได้อย่างมั่นคงมากขึ้น เมื่อคุณค่ะ เริ่มหาเงินเองได้เนี่ย คุณจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างในใจค่ะ ซึ่งมันเป็นพลังที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดความเชื่อที่แบบว่า คุณจะอยู่ได้โดยไม่ต้องขอเงินใครเลย นี่แหละค่ะ ที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเองในทันทีค่ะ คุณก็จะแบบเริ่มที่จะเคารพตัวเองมากขึ้น ไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้น ไม่ยอมให้ใครมาดูถูก เพราะคุณค่ะมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครค่ะ คอยมาประคองคุณ เดียจะสรุปให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับ mindset แรกนี้ก็คือ คนที่เขาประสบความสำเร็จค่ะ เขากล้าพาตัวเองออกจาก comfort zone ค่ะ กล้าที่จะก้าวเข้าไปในเส้นทางที่แบบตัวเขาเองเนี่ยเลือก ถึงแม้ว่าเขาจะมีความกลัวอยู่ เขาก็จะเลือกมันและก็เดินต่อไปในเส้นทางที่เขาเลือกนั้นค่ะ และพวกเขาเหล่านี้ค่ะ เป็นคนที่เคารพตัวเอง และเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้นั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ mindset ที่2ค่ะ เรื่องของวินัย การเรียนรู้ และก็ การลงมือทำค่ะ คุณผู้ฟังคะ มีหลายคนเนี่ยคิดว่าแรงบันดาลใจค่ะ คือเชื้อเพลิงสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วค่ะ ไอ้แรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองค่ะ มันจะเป็นเหมือนตัวที่กระตุ้นให้คุณเนี่ยมีไฟลงมือทำแค่ในตอนแรกค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากที่จะไปถึงเป้าหมาย สิ่งที่คุณจะต้องมีเลยค่ะ ก็คือ ระบบค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่คนที่มีแรงบันดาลใจเยอะที่สุดค่ะ แต่เป็นคนที่เขาสร้างระบบที่ทำให้พวกเขาเนี่ยก้าวหน้าในทุกๆวัน และองค์ประกอบหลักที่สำคัญนะคะ ที่คุณต้องมีก็คือ วินัยค่ะ วินัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เดียจะบอกว่ามันแยกระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จจากกันค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จเช่นนักธุรกิจนะคะ แบบคุณท็อปจิรายุ หรือว่าคุณซีเคที่เรารู้จักกันดีเนี่ย เขาจะมีวินัยมากๆเลยค่ะ พวกเขาค่ะจะทำงานแม้ในวันที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากจะทำ เขาจะ วางความรู้สึกของเขาค่ะ เขาไม่สนใจ เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อไปถึงเป้าหมาย ลองนึกถึงนักกีฬาก็ได้ค่ะ อย่างพวกนักว่ายน้ำที่เป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก พวกเขาเหล่านี้เนี่ย ซ้อมกันทุกวันค่ะ หลายปีติดต่อกันโดยไม่มีวันหยุด เพราะพวกเขารู้ว่าวินัยค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่ง และไอ้วินัยเนี่ยค่ะ มันยังรวมถึง การวางแผนสิ่งที่จะต้องทำในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ ลองคิดดูค่ะ ถ้าเกิดว่า คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วไม่รู้ว่าวันนี้คุณจะต้องทำอะไร มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดการสับสน ว่าวันนี้เนี่ยคุณจะทำอะไรดี คุณอาจจะต้องเสียเวลาทั้งวันค่ะ ไปกับการทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้ส่งผลต่อเป้าหมายของคุณ ดังนั้นค่ะ การวางแผนสิ่งที่จะทำก่อนนอนในวันพรุ่งนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เมื่อเวลาคุณตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณจะได้เห็นว่า แผนที่คุณวางไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย วันนี้เนี่ยคุณจะทำตามข้อที่1 2 3 4นะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในเรื่องของการสร้างวินัยค่ะ เมื่อเราทำ to do list ในตอนกลางคืนแล้วก็คือการลงมือทำแล้วก็ไม่ผัดวันประกันพรุ่งค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จค่ะ เมื่อเขามีเป้าหมายแล้วเนี่ย พวกเขามักจะทำมันจนเสร็จเสมอค่ะ หากคุณผู้ฟังอยากประสบความสำเร็จจริงๆค่ะ คุณต้องเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งให้ได้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่คนสำเร็จให้ความสำคัญเลยก็คือ การกระทำสำคัญมากกว่าคำพูด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคำพูดเนี่ย ใครๆเขาก็พูดกันได้ค่ะ แต่การกระทำเนี่ยมันต้องใช้ใจ ใช้พลัง และใช้ความต่อเนื่อง รวมถึงความรับผิดชอบที่แท้จริงค่ะ หากคุณนะคะพูดว่าจะทำอะไรแล้ว ก็ไม่ลงมือทำค่ะ มันจะเป็นการลดความน่าเชื่อถือของคุณในสายตาคนอื่น แล้วก็แบบในที่สุดเนี่ยมันก็จะลดความน่าเชื่อถือภายในใจของตัวคุณเองด้วย วิธีแก้เรื่องนี้นะคะ ก็คือให้คุณน่ะเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ดีกว่าที่คุณเนี่ยจะประกาศว่าจะเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตในคืนเดียวค่ะ หากคุณนะคะเกิดความสงสัยลังเลว่าจะเริ่มดีไหม เดียมีกฎง่ายๆค่ะ ที่จะมาแบ่งปันให้กับคุณ เรียกว่ากฎ 5 วินาทีค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าหากคุณไม่ทำสิ่งที่คุณอยากทำภายใน 5 วินาที สมองของคุณจะเริ่มผลิตเหตุผลที่ทำให้คุณไม่อยากทำมัน แล้วไม่ลงมือทำมันในที่สุดค่ะ วิธีการง่ายๆที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้ค่ะ ก็คือให้คุณนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วเริ่มทำทันทีค่ะ นอกจากวินัยและการลงมือทำแล้วค่ะ เรามาถึงตัวต่อไปนะคะ ก็คือการเรียนรู้ค่ะ การเรียนรู้เนี่ยเดียอยากจะบอกว่ามันคือหัวใจสำคัญนะคะ ของคนสำเร็จ เพราะคนสำเร็จค่ะ เขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ พวกเขาเหล่านั้นค่ะ รักการเรียนรู้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะ คนทั่วไปเนี่ยอาจจะบอกว่าการเข้าคอร์สสัมมนาหรือว่าซื้อหนังสือเนี่ยบ่อยๆ มันแพงเกินไป แต่สำหรับคนสำเร็จค่ะ เขาจะมองเรื่องนี้ว่าเป็นการจ่ายเงินให้กับคนที่แบบเขาได้ลองผิดลองถูกมาแล้วหลายสิบปี เพื่อมาสอนให้กับคุณเนี่ยในเวลาไม่กี่วัน มันคุ้มค่ามากๆ มันคุ้มค่ากว่าที่คุณจะไปนั่งค้นคว้าหาความรู้เองซะอีก เพราะเขาเหล่านั้นค่ะจะถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆที่เขาได้พบเจอมาแล้ว มันเหมือนเป็นทางลัดค่ะ ที่ทำให้คนประสบความสำเร็จเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยสำคัญและเขาก็ยอมจ่ายมันค่ะ การเรียนรู้ค่ะไม่จำเป็นนะคะจะแค่อยู่ในห้องเรียนเท่านั้น คุณสามารถค่ะจะเรียนรู้ได้จากทั้ง YouTube หรือการอ่านบทความต่างๆที่อยู่รอบตัว ที่สำคัญค่ะก็คือการที่ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆทุกวันเนี่ย เดียอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ค่ะว่าทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกวันจะเก่งขึ้น แต่นะคะเดียบอกว่าแต่หากไม่มีการเรียนรู้และพัฒนาค่ะ คุณก็จะไม่เก่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นค่ะ คนที่เก่งขึ้นจริงๆค่ะ เขาทำซ้ำๆทุกวันและเรียนรู้และพัฒนาไปด้วยค่ะ พวกเขาค่ะ วิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา เหมือน J.K. Rowling ค่ะ ที่ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ถึง 12 ครั้ง แต่เธอเนี่ยไม่ยอมแพ้ค่ะ เธอปรับปรุงต้นฉบับฝึกฝนการเล่าเรื่อง จนสร้างวรรณกรรมที่ขายได้กว่า 500 ล้านเล่มทั่วโลก เป็นหนังสือ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ที่เรารู้จักและเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ mindset ที่ 3 เลยนะคะ ของคนที่ประสบความสำเร็จ mindset นี้ค่ะ เป็นเรื่องของความทนทานทางจิตใจ และก็การจัดการพลังงานค่ะ คุณผู้ฟังคะ การที่เราเนี่ยจะเดินทางไปสู่เป้าหมายใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ คุณจะต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมายเลยค่ะ ดังนั้นนิสัยไม่ยอมแพ้ค่ะ คือสิ่งสำคัญที่คนสำเร็จทุกคนมีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Elon Musk ค่ะ เคยให้สัมภาษณ์นะคะ ถึงการปล่อยจรวด SpaceX เนี่ย ที่มันได้ระเบิดไปถึง 3 ครั้ง ก่อนที่จะสำเร็จในครั้งที่ 4 หากเป็นคนอื่นนะคะ เขาอาจจะยอมแพ้ไปแล้ว เพราะว่าการปล่อยจรวดแต่ละครั้งเนี่ย หรือการสร้างจรวดเนี่ย มันใช้งบประมาณในการทำสูงมากเลย แต่ Elon Musk ค่ะ เขาบอกว่าที่ผมประสบความสำเร็จเนี่ย เพราะผมไม่ยอมแพ้ นี่คือกริดค่ะ หรือความพยายามแบบกัดไม่ปล่อยของคนประสบความสำเร็จ นักจิตวิทยาค่ะ จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียค่ะ เขาพบว่าความสำเร็จค่ะ ไม่ได้มาจากพรสวรรค์ แต่ว่ามันมาจากความพยายามแบบกัดไม่ปล่อยนี่เองค่ะ ไมเคิลจอร์แดนค่ะ เคยโดนตัดออกจากทีมบาสเกตบอลตอนเรียนมัธยม เพราะว่าสูงไม่พอค่ะ แต่ว่าเขาค่ะไม่ล้มเลิก ซ้อมหนักขึ้นทุกวัน จนตอนนี้ค่ะ กลายเป็นตำนานของ NBA จริงๆแล้วค่ะ การล้มเหลวเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาค่ะ แต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่เราไม่ได้เรียนรู้จากมันค่ะ ดังนั้นจงเรียนรู้จากทุกความผิดพลาดนะคะ อีกคุณสมบัติที่คน 1% มีนะคะ ก็คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดีค่ะ สิ่งที่พูดถึงนี้ค่ะไม่ใช่การเก็บกดความรู้สึกนะคะ แต่คือการรับรู้อารมณ์ของตัวเองอย่างมีสติ แล้วเลือกตอบสนองอย่างมีคุณภาพด้วยค่ะ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีค่ะ จะไม่ตอบสนองทันทีเมื่อเขาเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีค่ะ แต่พวกเขาเนี่ยจะรอให้สมองส่วนเหตุผลกลับมาทำงานก่อน คนเหล่านี้เนี่ยเขาได้รับความไว้วางใจ เพราะว่าดูมั่นคงเชื่อถือได้ ไม่ขึ้นลงตามอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ค่ะ มันยังช่วยเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราโกรธ เศร้า ตื่นเต้น หรือว่าเครียดเนี่ย สมองเนี่ยจะปิดบางส่วนที่ใช้ในการวิเคราะห์เหตุผลค่ะ ทำให้เราเนี่ยอาจจะที่แบบตัดสินใจพลาดได้ค่ะ ดังนั้นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีค่ะ จะรอให้ทุกอย่างนิ่งก่อนแล้วค่อยตัดสินใจค่ะ สุดท้ายค่ะ ที่เดียจะพูดถึงเรื่องของ mindset นะคะ ก็คือ mindset เรื่องการจัดการพลังงานชีวิตค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย สิ่งที่สำคัญค่ะ คือคุณจะต้องไม่เสียเวลาไปกับคนที่ไม่เคารพคุณค่ะ คนที่ดูถูกความฝันของคนอื่นเนี่ย เขามักเป็นคนที่ไม่เคยกล้าที่จะฝัน คนเหล่านี้เนี่ยมักใช้คำพูดค่ะ เป็นเครื่องมือปกป้องความกลัวในใจของพวกเขาเอง การที่เลือกไม่เสียเวลากับคนเหล่านี้นะคะ เหมือนการเลือกเส้นทางการไปถึงเป้าหมายนะคะ แบบที่ไม่มีอุปสรรค คุณรู้ไหมคะว่าคุณค่าของเวลามีค่ามากกว่าการที่จะเอาไปโต้เถียงกับคนที่ไม่มีจุดมุ่งหมาย หากคุณผู้ฟังมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ คุณจะรู้ทันทีว่าคำพูดดูถูกค่ะ มันจะไม่ได้พาคุณไปไหนค่ะ ทีนี้เรามาดูกฎเหล็กของคนที่ประสบความสำเร็จกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าพวกเขาเนี่ยใช้กฎอะไรบ้าง เดียจะพูดถึง 4 กฎค่ะ ซึ่งเดียขอตั้งชื่อมันว่า กฎเหล็กสู่ความเป็นเลิศค่ะ และนี่คือกฎเหล็กที่คนสำเร็จระดับโลกใช้นะคะ เรามาดูกฎแรกกันเลยค่ะ คือกฎ 10,000 ชั่วโมง และกฎ 10 เท่าค่ะ ทฤษฎี 10,000 ชั่วโมงเนี่ยบอกว่าถ้าคุณฝึกฝนสิ่งใดก็ตามครบ 10,000 ชั่วโมง คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้น ตัวอย่างเช่นค่ะ ไทเกอร์วูดค่ะ เริ่มฝึกกอล์ฟตั้งแต่อายุ 2 ขวบ และเขาค่ะ ฝึกจนทำถึง 10,000 ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่อายุ 10 ขวบ จนกลายเป็นนักกอล์ฟที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีกฎ 10 เท่าค่ะ หมายความว่า ถ้าคนอื่นเนี่ยทำ1อย่าง คุณจะต้องทำ10อย่างค่ะ ถ้าคนอื่นอ่านหนังสือปีละ10เล่ม คุณก็ต้องอ่าน100เล่มค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าโลกนี้ค่ะ ให้รางวัลกับคนที่โคตรพยายาม ไม่ใช่แค่พยายามแบบพอประมาณค่ะ เรามาดูกฎข้อที่2ค่ะ ก็คือกฎของการเล่นเกมระยะยาว ความสำเร็จที่แท้จริงค่ะ ไม่ใช่เรื่องโชคค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของเวลาบวกกับความพยายามค่ะ เรียกจะบอกว่าความผิดพลาดที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล้มเลิกก็คือการที่พวกเขาเหล่านั้นน่ะรีบเกินไปค่ะ พอทำไป1สัปดาห์ไม่เห็นผลแล้วเนี่ย ก็ท้อ ทำ1เดือนยังไม่ปัง ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยทำไม่สำเร็จไม่มีพรสวรรค์หรอก แต่คนสำเร็จระดับโลกอย่าง Warren Buffett ค่ะ เริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 11 ขวบ และเขาสะสมความมั่งคั่งมานานกว่า 70 ปีค่ะ ดังนั้นค่ะ จงมีกฎของการเล่นเกมระยะยาวคือการมองการไกลให้เห็นภาพระยะยาวและสามารถที่จะอดทนรอมันได้ค่ะ กฎข้อที่3ค่ะ เดี๋ยวจะพูดถึงการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกค่ะ ความคิดค่ะมันเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่จะงอกเงยได้เนี่ยมันจะต้องผ่านการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย การรดน้ำพรวนดินให้กับความคิดค่ะ คือการตอกย้ำความเชื่อเดิมๆคำพูดเดิมๆกับตัวเองซ้ำๆโดยการใช้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเพื่อให้ส่งความคิดจากระดับจิตสำนึกค่ะลงไปยังจิตใต้สำนึกนั่นเองคุณจะต้องย้ายความฝันหรือเป้าหมายของคุณจากการเป็นเพียงแค่ความคิดให้ไปอยู่ในจิตใต้สำนึกค่ะ หากคุณใส่ข้อมูลดีๆ mindset ดีๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกนะคะ ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ให้คุณบอกตัวเองซ้ำๆในสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น อย่างเช่นแทนที่จะบอกว่าฉันไม่ขี้เกียจค่ะ ให้คุณพูดไปเลยค่ะว่าฉันเป็นคนขยันไปเลย มาถึง กฎที่4ค่ะ กฎตัวสุดท้ายก็คือ การมี growth mindset ค่ะ คนที่มี growth mindset ค่ะ เขาจะเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยสามารถฝึกฝนแล้วก็พัฒนาได้ ส่วนคนที่มี fixed mindset ค่ะ จะเชื่อว่าถ้าฉันไม่เก่งก็แปลว่าฉันไม่มีพรสวรรค์ ดังนั้นค่ะ จงเชื่อว่าคุณทำได้ทุกอย่าง ทุกอย่างเรียนรู้ได้ ไม่ว่าจะมีเงื่อนไขอะไรก็ตาม ความเชื่อค่ะ จะนำไปสู่การลงมือทำ และการลงมือทำจะนำไปสู่ผลลัพธ์ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ไม่ได้มาจากพรสวรรค์หรือโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากการเปลี่ยน mindset และการนำกฎเหล็กที่เดียได้พูดถึงจากเนื้อหาข้างต้นมาเหล่านี้เนี่ยเอามาปรับใช้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเส้นทางของตัวเอง การที่จะกล้าก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน การมีวินัยและการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้จากทุกความผิดพลาด การไม่ยอมแพ้ การควบคุมอารมณ์ การรู้จักโฟกัสในสิ่งที่สำคัญ และการมีวิสัยทัศน์ระยะยาว จำไว้นะคะว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดตั้งแต่เริ่มต้น แต่คุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทางค่ะ แต่มันคือการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่ง ขอให้คุณค่ะ มั่นใจในเส้นทางที่คุณเลือก ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แม้ว่าคุณจะมีความกลัว ด้วยการมี mindset ที่แข็งแกร่ง มีวินัยที่สม่ำเสมอ และคุณผู้ฟังจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังมาถึงตอนนี้ค่ะ หากคุณผู้ฟังนะคะ ชอบเนื้อหาเหล่านี้ สามารถที่จะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เดียขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ